보고 싶었어.
ยังน่ารักที่สุดนะคะ ภายใต้ภาพที่ค่อนข้างจะเบลอและหนูจะเขย่าเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ภาพความคมชัดสูงๆยังไม่มาแต่ลาลิสาในชุดสีน้ำตาลนั้น brown sugar จนแอดนี่โอ้โห หวานขึ้นตาเลยทีเดียวนะ น่ารักมากค่ะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ กระโปรงมินิสเกิร์ตด้วย มาพร้อมกับพี่ปี้ของน้องนะคะ มีพี่บิงถ่ายตะโกนบอกรักด้วย มาดูนาทีนี้ดีกว่าค่ะ ยิ่งกว่าเดบิวต์เมื่อ 8 ปีที่แล้วซะอีกนะคะ สาวๆก็คือน่ารักมาแบบพร้อมเพรียงทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆมากๆเลยล่ะค่ะ โอ้โห เจ้าแฉ่งแต่งตัวเป็นตุ๊กตุนเลยนะคะ พี่ซูก็แนวหวานอยู่แล้วยายหนูเจนก็เซ็กซี่เนาะอ่ะดูค่ะ
하나, 둘, 셋. 안녕하세요, Blackpink입니다. 와, 보고 싶었어요, 여러분. 오랜만이에요. 다들 잘 지내셨죠?
ขอบคุณภาพจากเพื่อนๆด่านหน้าด้วยนะคะ ไปถึงก็ record ลงพึบพับพึบพับแบบนี้ ให้เราได้ดูกันแบบว่าทันเหตุการณ์ real สดๆไปเลยนะคะ ก็มีหลายภาพแล้วค่ะที่พี่ๆจ้องมองมักเน่น้อยนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่รู้เนอะยังเป็นไข่แดงของวงค่ะ ยังคงห่วงแล้วก็เอ็นดูกันแบบนี้นะ
오랜만이에요. 다들 잘 지내셨죠?
ก็ตอนนี้แอดเอาบรรยากาศมาให้ดูกันไปก่อนนะคะ ว่าสาวๆมาแบบแต่ละคนนี่เป็นลุคของตัวเองมากๆนะนุ้งเจนได้คาปิบาร่าไปเลี้ยงซะแล้วนะคะ ดูฟินมากพี่ก็สวยค่ะ แต่เดี๋ยวมีอีกหนึ่งสาวนะคะ ที่เหมือนออกแบบเล่นคอนเสิร์ตอยู่ตลอดเวลาแหมจะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากเจ้าหนูแชยองนะคะ เต้นใหญ่เลยนะ นี่ขนาดต้องนั่งเก้าอี้นะทุกคนนี่ ก็ไม่แน่ใจลำดับเรื่องการนะคะ เข้าไปพูดคุยกับสาวๆ หรือว่าการให้แฟนไซน์เนี่ยยังไงกันแน่นะคะอ่ะเดี๋ยวมีซีนไหนน่ารักทำโลกตะลึงอีกเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิกติดตาม Apinews ไว้นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ แวบหนึ่ง
I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me.
Watch me do my thing, blow some money, I'll make it rain. Stop, I'm going big. If you can't come, that's fine by me. Watch me do my thing, blow some money, I'll make it rain.